ว้าว โอ้ย เจ็บกระอักกระอ่วนไปหมดเลยน่ะ สวัสดีทุกคน นี่ชายก็ตกลงมาในเขาวงกตอีกแล้วเฮ้ย รอบนี้เขาวงกตมีอะไรอยู่บ้างชายก็ก็ไม่รู้เลยน่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลในการเอาตัวรอดในเขาวงกตอีกครั้งหนึ่ง เอ รอบนี้ชายก็รู้สึกว่ายังไม่เห็นบันนี่เลยนี่นา ชื่อหรือว่าบันนี่ยังไม่เลิกเรียนแล้วยังไม่โดนดูดเข้ามา ส่วนชายเกิลน่ะเลิกเรียนแล้วปกติชายเกิลเลิกเรียนสี่โมงเย็นแล้วทุกคนล่ะเลิกเรียนกันตอนไหนช่วงนี้ยังเปิดเทอมอยู่ใช่หรือเปล่า คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยนะชายก็จะได้รู้เวลาที่ทุกคนเลิกเรียนตอนเย็นน่ะ เอ แล้ว แล้วอย่าบอกนะว่าชายก็อยู่ในเขาวงกตคนเดียวน่ะ ถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดแบบนี้งั้นชายก็ขอเอาตัวรอดในการหนีไปหอคอยก่อนละกันอย่างน้อยชื่อพึบ หอคอยก็น่าจะปลอดภัยเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรหรือแบบว่าถ้ามีตัวอะไรชายก็ก็ได้แบบอยู่ห่างไกลน่ะอยู่สูงที่สุด ชื่อพึบพึบไปทางไหนดีไปทางนี้ดีกว่าเชิบ อ่า เชิบเชิบโอ้ โอเค ทางสะดวกไม่มีตัวอะไรโผล่มาให้ตกกระใจเออเชิบ ร่วง <laughs> แต่ไม่เป็นไรวิ่งต่อข้างล่างก็ได้ เอ๊ะโปรขนาดนี้เชิบตันแห <laughs> โอเคอีกนิดนึงชายก็คงจะถึงหอคอยแล้ว เฮ้ยถ้ามีอะไรโผล่มาตรงหน้านี่ชายก็คงตกใจแย่ เอ แล้วว่าแต่ วันนี้ทุกคนเลิกเรียนแล้วทำอะไรกันบ้างน่ะปกติแล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะตอนสี่โมงเย็นเพราะชายเกิลน่ะตั้งเวลาไว้ให้ทุกคนโดยเฉพาะจะได้แบบว่ามาดูหลังเลิกเรียน <laughs> ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบแล้ววันนี้การบ้านเยอะกันหรือเปล่ามาถึงหอคอยแล้วมีการบ้านวิชาอะไรกันบ้างนะ โอ้ แสงอะไร โอ้นี่มันแสงอะไร สอดส่องลงมาชึบชึบชึบว้าวนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ นวัตกรรมอะไรใครเอามาตั้งไว้ที่นี่ หรือว่าเป็นที่ควบคุม เฮ้ย เชคก็ว่า game master ต้องทำอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย game master อาจจะสะเพร่าไม่รอบคอบ เอาเจ้าเครื่องนี้ที่พาเรากลับบ้านแน่ๆเชคก็เดาไปก่อนนะ แล้วทุกคนคิดว่ามันคือเครื่องอะไรน่ะ ไม่แน่นะ ถ้าเราเข้าไปในตู้นี้แล้วมีคนควบคุมต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเราอาจจะได้กลับบ้าน เฮ้ย งั้นตอนนี้ชายก็ขอรอสักหน่อยละกันเผื่อว่าจะมีคนตกลงมาอย่างน้อยบันนี่ต้องตกลงมาอย่างแน่นอนชายก็เชื่ออย่างนั้น เฮ้ย เงียบจังแฮะเมื่อไหร่จะมีบันนี่ลงมาน่ะ อะเชิบเชิบเชิบ โอ้ ขอดูสักหน่อยมันคือปุ่มอะไรบ้างเนี่ย ปุ้ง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 เฮ้ยกดไม่ได้เลยแฮะ โอ้นี่มันแผงควบคุมอะไรอ่านไม่รู้เรื่องน่ะ ชายก็ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ชายก็คิดว่ามันคงจะพาเรากลับบ้านได้นะตอนนี้ รออย่างมีความหวัง
ว้าย โอ๊ย ให้ตายเถอะ ที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เพิ่งกลับมาถึงบ้านหลังจากเลิกเรียนมาก็เดินดูดเลยเหรอเนี่ย โอ้ นี่อะไรเนี่ย เออ สวัสดีทุกคน ปิดเทอมหรือยัง ปิดหรือยัง <chuckles> คุยกับใครไม่รู้แฮะ ว่าแต่ในเขาวงกตนี่มีอะไรนะ อืม ชายเกิลไม่มีเหรอ เออ ชายเกิล โอ้ บนหอคอยนั่นอะไรน่ะ โอ้ นั่นมันเครื่องบีบอัดนี่ เอ๊ะ
โอ้โอ้
สีแดงๆที่อยู่ข้างในนั่นอะไรน่ะ
โอ้โอ้อะไรนะโอ้เหมือนได้ยินเสียงอะไร
โอ้
โอ้
นั่นมัน
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยว เช็ค เช็คซิ ยิง อาร์ พี จี ไปก่อน
โอ้มาแล้วเหรอใช่ก็เออเออเอออะไรกำลังพุ่งมาโอ้ไม่ว้ายตรงเพลง
ชายเกิลจริงด้วย <chuckles> เออ เออ นี่ ๆ ทุกคน
เออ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 
เออ บันนี่โอ้ บันนี่ยิงโดนชายเกิลจริงด้วยแฮะ เอ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไปปฐมพยาบาล ไป let's go เฮ้ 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 เออ โอ้ วิ่งมาไกลเลย โอ้ นี่มันชายเกิลถูกขังไว้ในเครื่องบีบอัดนี่ เอ๊ะ ว่าแต่เราจะทำไงถึงจะช่วยชายเกิลได้น่ะ ต้องเคาะให้กระจกแตก อืด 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 ไม่ได้แฮะ ทำไงดีอะ หรือว่ากดปุ่มเพื่อจะปลดปล่อยชายเกิล แต่แปลกมากเลยนะ เมื่อกี้ตอนชายเกิลตาย ชายเกิลไม่ได้ตายอยู่ด้านในนะ อยู่ด้านนอก ต้องมีใครสักคนมีแผนบงการอะไรบางอย่าง หรือเครื่องนี้มันดูดเข้าไปอยู่ข้างในน่ะ อืม แปลกมาก ขอให้ชายเกิลออกมา ชายเกิลออกมา นี่ ไม่แตก ถือว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเรากดปุ่มดูก็ได้ ปึ๊บ กดปุ่ม ว้าว อะไรน่ะ นี่ชายเกิลโดนบีบอัดเหรอเนี่ย รูปร่างหน้าตา รูปลักษณ์สัมพันธ์กับการถูกโดนบีบ แต่ว่ามันแปลกๆแฮะ โอ้ ว้าว โดนกระแทก โอ้โห ชายเกิล ชายเกิลฉันเอง นี่แน่ ว้าย โอ้โห ฉันเอง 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 โอ้โห เออ
เอออุ๊ยเกิดใหม่อีกรอบ โอ้ยเมื่อกี้บันนี่เธอจัดการฉันน่ะโอ้ไปไหนแล้วไปไหนแล้วตัวการ โอ้นี่มัน กระจกจากเครื่องนั้นนี่ว่าแต่ทำไมมาร่วงอยู่อย่างนี้น่ะเอาเชอฮึบโอ้ย เอ๊ะทำไมชิ้นส่วนแตกกระเด็นกระดอนเมื่อตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นใครพอบอกอะไรใช่โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยชายเกิลเธอเหวี่ยงใส่ฉันน่ะ
โอ้ย
นี่มันชิ้นส่วนยานอวกาศนี่
เมื่อตะกี้ เอ๊ะมันคือชิ้นส่วนของเครื่องที่มันอยู่บนหอคอยเมื่อตะกี้ที่จะพาเรากลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อะ เมื่อตะกี้ที่ฉันตายไปเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ไม่ใช่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่แหละ <chuckles>
มันเกิดอะไรขึ้นใครบอกอะไรฉันได้บ้าง
บอกไม่ได้หรอก เพราะบันนี่ก็ไม่รู้ อะไป ลาก่อน
โอ้ไปแล้ว เกิดใหม่แบบนี้ชายก็ยังไม่เจอสัตว์ประหลาดอะไรในเขาวงกตเลยน่ะ
โอ้ โอ้ บันนี่เจอแล้วน่ะ
เจออะไร
ชายเกิลอยู่ไหนอะ
ฉันก็อยู่นี่ไงเธอไม่เห็นฉันเหรอ
เออ อืม จะบอกว่ามันรูปร่างคล้ายเธอมากเลยน่ะ ถ้าเธอมองมันดีๆนะ
เอ๋ มาเออ
นี่ไง อือ <chuckles> ไปแหละ
เออ มาได้ยังไงน่ะโอ้อย่าบอก
เออ ที่แท้
เออเออ
ชายเกิลตัวจริงอยู่นี่นี่เอง แล้วตัวนั้นคืออะไรน่ะ
เอ้ยเอ้ยมันมาจากไหนใครเอามันเข้ามา
โอ้ นี่มันตัวอะไร
โอ้
บางคนดูแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนก็เรียกชุยกุ้ย บางคนก็เรียกชายเกิล
เออ
กระโดดฉีกแข้งฉีกขานึกว่าชุยกุ้ยหรือว่าชายเกิล
โอ้สรุปนี่คือชุยกุ้ยชายเกิล
ชุยกุ้ยชายเกิล แล้วนี่ตัวจริงหรือเปล่านะตัวนี้น่ะ นี่ๆๆๆๆ
โอ้จริงแท้ที่สุด
เอาตัวจริงตัวจริงจริง
เอ้ ย
ถ้าตีแล้วมีเสียงร้องแบบนี้ตัวจริงแน่นอน
โอ้โอ้ โอ้ฉันเจอชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งแล้ว
เออ ไม่รู้หรอก บันนี่เข้ามาหอคอยแล้ว
โอ้ยฉันก็ขอยกกลับไปด้วยเผื่อมันใช้ประโยชน์ได้อุ้ย
งั้นเราต้องกั้น
โอ้ย
มาหรือยังน่ะ บันนี่จะกั้นแล้วนะ
โอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ไอชิ้นส่วนที่ฉันยกมามันเอ้า ฉันเห็นร่างเธอสลบเหมือด เกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ
อยู่นี่
อ้าว เฮ้ยตกใจหมดเลย
เร็ว ชายเกิลเข้าไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ต้องกั้น นี่แน่ ไป
โอ้โอ้
โอ้ ข้างบนมีแสงสีม่วงด้วย
โอ้มีแสง
แสงทองเหลืองอร่าม
โอ้ไอ้เครื่องนั้นหายไปแล้วน่ะฉันคิดว่ามันเป็นความหวังเดียวที่เราจะกลับบ้านได้แต่มันไม่อยู่แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันน่ะ
ไม่รู้แฮะ
เอ้า นี่ฉันเจอมันแล้ว
โอ้
เสียงเอ๊ะเสียงเออ เก็บชิ้นส่วนมาประกอบกับโอ้ล่วง
โอ้ ชายเกิล
ว่ายังไง
ชายเกิล ฉันว่าตัวชุยกุ้ยที่เราเห็นอยู่มัน
เออ
มัน มันวาร์ปได้น่ะ
โอ้แบบนี้มาถ้ามันวาร์ปขึ้นมาข้างบนล่ะโอ้ยตกใจหมดเอ้
เอ่อพูดไม่ทันขาดคำจริงด้วย
ยมาแล้ว
นี่แน่ ๆ ๆ ชายเกิล หนีกระโดดดีกว่าไปเร็ว
โอ้ โอ้ยรุนแรงเหลือเกิน
โชคดีนะที่รอดนะ <chuckles>
เออเสียงมันเหมือนมาอยู่ใกล้อีกแล้วน่ะ
โอ้เสียง อยู่ด้านหลังเธอน่ะ
เออ โอ้
ว้าย
ย เอ้ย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 
โอ้ โอ ไม่รอดแฮะ
เอามันมาจากทางไหนเอามันกลับไปทางนั้นเลย